หม่ำ จ๊กมกเผยหน้าใหม่ ห้า เดือนแทบไม่เชื่อสายตา ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวรายการชิงร้อยชิงล้านของช่อง Workpoint กำลังจะปิดตำนานหลังออกอากาศมานานกว่า สามสิบเอ็ด ปี สุดท้ายได้รับการยืนยันแล้วว่ายังไม่มีการยุติรายการแต่อย่างใด แต่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่ โดยเสริมทัพนักแสดงเพิ่ม คือบอลเชิญยิ้มและแจ๊สชวนชื่น เข้ามากับสามช่า แต่ที่ขาดไปคือหม่ำ จ๊กมกที่ไม่ได้มาร่วมรายการแล้ว ทำให้หลายคนสงสัยว่าเพราะเหตุใด ด้านเท่งก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าว พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอย่างแน่นอน โดยเผยว่าเขาไม่ไหวตอนเล่นเกมเฉยๆ เพราะเกมบางเกมมันค่อนข้างหนัก อีกอย่างมีงานไปค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดเลยไม่มีเวลา พี่หม่ำไม่ไหวมาตั้งนานแล้ว แต่แกก็พยายามดึงๆ เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเล่นเกมสิ แกก็บอกว่ามันก็ไม่สมบูรณ์ ลาออกเพราะเขาไม่ไหว เรารักกันเป็นพี่น้องดูแลกันไม่ใช่เฉพาะสามคน แต่ดูแลยันครอบครัวเราด้วย และก่อนหน้านี้หม่ำ จ๊กมกตัดสินใจทำหน้าครั้งแรกในชีวิตในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ทำให้ไม่ได้ทำให้เพื่อหล่อขึ้น ผ่านไป ห้า เดือนซึ่งก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เพราะหม่ำตาหวานขึ้น ด้านแฟนๆต่างบอกว่าตาหวานมาก อีกทั้งยังมีบางคนบอกว่าบางมุมมองแล้วแอบคล้ายแววจ๊กมก น้องสาวของหม่ำอีกด้วย และในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หม่ำได้เผยเรื่องราวผ่านรายการ ที่ได้เล่าถึงความสัมพันธ์ของหม่ำและแววจ๊กมก พี่น้องไม่ลงรอยกัน จวบจนวันสุดท้าย ตอนที่กำลังมีเอ็มบุษราคัม หม่ำเคยขอแวว ยี่สิบ บาท แต่แววกลับกลับบอกว่าไปหางานทำสิ ทำหม่ำน้ำตาร่วง และตั้งแต่นั้นมาหม่ำไม่เคยขอแววอีกเลย จนกระทั่งถึงวันที่แววจากไป ย้อนคิดถึงเรื่องที่ว่า ย้อนคิดที่บอกที่เตือน ย้อนคิดถึงเรื่องที่แววมาขออยู่ด้วย หม่ำยอมรับว่าแววมีออกนอกลู่นอกทาง แต่สุดท้ายเขาก็คือน้อง สุดท้ายก็ตัดกันไม่ได้ เลือดต้องข้นกว่าน้ำ